สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะย่างตีนไก่ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ตีนไก่ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน มีเล็บแบบนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะต้องนำกรรไกรตัดเล็บนะคะ อ่า หรือว่ามีดอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถทำให้ตัดเล็บเขาออกนะคะ หรือจะทอดแบบนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่เลยนะคะ เราจะนำเล็บเขามาตัดออกนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ เราจะทำการหมักนะคะ เราจะใส่ผงรสดีไปนะคะ แล้วก็ใส่ผงตะไคร้ไป เจชู แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะทุกคน เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย แล้วก็ทำการคนให้เข้ากัน เราก็จะมาเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ใส่กระดาษฟอยล์ไป แล้วก็สเปรย์ อันนี้น้ำมันพืชนะคะทุกคน ที่ทำจากผักเนาะ เนี่ยค่ะ ตีนไก่ที่เราหมักไว้นะคะ ไม่ถึงห้านาทีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนำไปใส่หม้อทอด การที่เราจะปรุงรสเนาะ เราต้องดูปริมาณของ เอ่อ เนื้อสัตว์ของเราด้วยเนาะ บางคนไม่ชอบเจชู บางคนไม่ชอบน้ำตาลเนาะ บางคนไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่ ก็ทำตามใจเลยนะคะทุกคน บางคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะคะนี่คือหม้อทอดนะคะ แล้วก็ปรับนะ เลือกที่เป็นไก่นะทุกคน อ่ะ อันนี้คือเมนูนะ ก็จะมีหลายเมนูนะ ท ก็ ปรับที่เป็นไก่เนาะก็จะมี ฟาเรนไฮต์บอกไว้นะคะสามร้อยหกสิบฟาเรนไฮต์แล้วก็ยี่สิบห้านาทีนะเขาก็จะกำหนดไว้ให้เราเลยนะคะแล้วเราก็กดตัวนี้สตาร์ท เขาก็จะทำงาน นะคะ สิ่งที่เขาทำงานนะคะ เครื่องเขาทำงานอยู่ นี้หลายปีแล้วนะคะสามีซื้อให้เป็นอของขวัญ ครบรอบแต่งงาน ก็รอไปค่ะยี่สิบห้านาที